ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในวันนี้ผมขอเชิญทุกท่านมาทำความเข้าใจหลักการเบื้องต้นของคัมภีร์สำคัญ ในพระอภิธรรมปิฎกนั่นคือ ธาตุกถา ซึ่งอาจฟังดูเป็นเรื่องยากและไกลตัว แต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างใกล้ชิด ลองจินตนาการถึงบ้านที่เราอาศัยอยู่ครับ บ้านหนึ่งหลังไม่ได้สร้างเสร็จด้วยตัวมันเอง แต่เกิดจากการรวมตัวกันของอิฐ หิน ปูน ทราย เหล็ก และวัสดุอื่นๆ อีกมากมาย แต่ละอย่างมีหน้าที่และคุณสมบัติเฉพาะตัว เมื่อนำมารวมกันอย่างเป็นระบบจึงเกิดเป็นบ้านที่เราคุ้นเคย ในทำนองเดียวกัน ตัวเราหรือสรรพสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ ก็ไม่ได้ดำรงอยู่ด้วยตัวของมันเองอย่างถาวร แต่เป็นเพียงการรวมตัวกันของส่วนประกอบย่อยๆ ที่เล็กที่สุด ซึ่งในทางพระอภิธรรม เราเรียกว่าธาตุ คำว่าธาตุในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ดิน น้ำ ลม ไฟ อย่างที่เราคุ้นเคยกันเท่านั้น แต่หมายถึงสภาวะธรรมที่เป็นจริงแท้ และเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม เช่น ความคิด ความรู้สึก คัมภีร์ธาตุกถา เปรียบเสมือนคู่มือที่มาจำแนกแจกแจงว่าธาตุเหล่านี้มีอะไรบ้าง แต่ละอย่างมีคุณสมบัติอย่างไร และมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของตัวเรา ท่านจะอธิบายว่าเราประกอบไปด้วยขันธ์ห้า คือ รูป คือร่างกาย เวทนา คือความรู้สึก สัญญา คือความจำได้หมายรู้ สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณ คือการรับรู้ ซึ่งแต่ละขันธ์ก็ยังสามารถแยกย่อยลงไปได้อีก การศึกษาธาตุกถาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายให้เราท่องจำชื่อธาตุต่างๆ แต่เพื่อให้เราเข้าใจถึงความจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นเพียงการประชุมกันขององค์ประกอบต่างๆ เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อม สิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้น เมื่อหมดเหตุปัจจัย สิ่งนั้นก็ดับไป ไม่มีตัวตนที่แท้จริงและยั่งยืนคงอยู่ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว จิตใจของเราก็จะค่อยๆคคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน และสิ่งต่างๆ รอบตัว ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง การศึกษาธาตุกถาจึงเป็นอีกก้าวสำคัญบนเส้นทางแห่งการดับทุกข์ และเข้าถึงความสงบที่แท้จริง ขออนุโมทนาทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังครับ